มาดูวิธีการต่อ chandelier นะคะ รุ่น แปดศูนย์เก้าเก้า นะคะ ตัวนี้จะมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ หัวนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มาในกล่องนะคะ ก็มีจาน มีโป๊ะ มีคริสตัลนะคะ แล้วก็ ขาโคมนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อขาก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ <coughs> ชิ้นส่วนของขาด้านบนนะคะ แล้วก็ขาด้านล่างนะคะ เราจะเอามาประกอบกับ ตัวก้านโคมตัวนี้นะคะ เริ่มจากขาโคมตัวล่างนะคะ เราจะถอด เอ่อ น็อตตรงปลาย เพื่อจะเอาถ้วยออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ถอดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้วยเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ปิดตอนที่เราประกอบสายไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มอันดับแรกนะคะ โซ่ตัวนี้นะคะ จะเป็นโซ่ที่เอาไว้แขวนกับเพดานนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบนะคะ เราจะร้อยสายไฟเข้าเข้ารูเคาะตรงนี้ก่อนนะคะ รูข้างๆนี้นะคะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้ว ก็เริ่มจากอ่าตัวขาอ่าขาก้านโคเอ่อก้านโคมด้านบนสุดเลยนะคะ อันอันบนสุดตัวเล็กนะคะ ร้อยสายไฟเข้าไปเลย ให้ไปโผล่ด้านล่าง ร้อยสายไฟลงมาแล้วนะคะ ให้ให้ทำการเปิดจานตัวนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดึงสายไฟนะคะ พอเปิดจานออกแล้วนะคะ ก็ดันสายไฟลงมาได้เลยนะคะ ให้ให้มาโผล่แล้วก็ อ่าสายไฟจะต้องดึงออกจากรูนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วนะคะเราจะทำการ หมุน น็อตนะคะ เข้าไปกับ ตัวด้านบนนะคะ ให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะใช้แขวนได้นะคะ พอหมุนแน่นแล้วนะคะ เขาก็จะแขวนได้แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวถือข้างบน อ่า ก็เอาไปแขวนยึดกับเพดานได้เลยนะคะ นะคะ เราจะเอาขาโคมนะคะ มาประกอบชิ้นส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ เขาจะมีน็อต ให้เรายึดนะคะ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะคะ ขาโคมจะมาทั้งหมดแปดก้านนะคะ เราจะประกอบลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ครบแปดขาเลยนะคะ ตัวขาโคมตัวล่างนะคะ เราก็ถอดถ้วยออกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้ เราก็จะเอาเขา มาต่อเข้ากับน็อตเหมือนเดิมนะคะ ให้ให้ได้ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่เราต่อโครง ก้านถอดก้านโคมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ส่วนสายไฟนะคะ สายไฟเส้นที่มาจากเพดานนะคะ เราร้อยจากข้างบนนะคะ แล้วก็ ดึงลงมานะคะเนี่ยดึงลงมาแล้วก็ ให้เราแทงออกจาก จากจากรูช่องนี้นะคะ เสร็จแล้ว ร้อยขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ เราจะเก็บสายไฟกับขาขาโคมขาใดขาหนึ่งนะคะ โดยสสามารถใช้เป็นเอ็นยึดหรือว่าเป็น cable tie ยึดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะยึดให้ดูนะคะ หลังจากที่เราเก็บสายไฟด้วย cable tie แล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เก็บเก็บกับขาใดก็ได้ขาหนึ่งนะคะ ก็พอมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ทุกคนก็สอดลงไปในรูรูไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปมัดรวมกันข้างล่างนะคะ เพื่อจ้ำไฟนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกอบตัวจานนะคะ ตัวจานกับขาโคมนะคะ จะมีแหวนรองจานแบบนี้ใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่จานลงไปนะคะ แล้วก็จะมีตัวถ้วยนี้นะคะ ถ้วยทรงกลม เสียบลงไปแล้วก็แค่หมุนเข้าให้แน่น อ่ะพอหมุนเข้าให้แน่นแล้วนะคะ ก็จะได้ถ้วยในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเบ้าไฟกันนะคะ ไปจะเป็นการต่อตัวเบ้าหลอดไฟนะคะ เบ้าหลอดไฟเขาจะมีมีรูมาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เอาสายไฟเสียบเข้าไปนะคะ เสียบคอสกันนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เวลาเราเสียบนะคะ อย่าอย่าเสียบรูขนานกันอย่างนี้นะคะ ให้เสียบ ถ้าอันนี้เสียบรูล่าง ของนี้ก็เสียบรูบนนะคะ แล้วก็เขาจะมีคลิปหนีบเนาะ เราก็แค่เสียบ แล้วก็ดันลงไปให้มันดังแก๊กแค่นั้นเองค่ะ อ่า ลักษณะนี้นะคะ พอใส่เบ้าไฟเสร็จแล้วนะคะ ก็สวมปลอกเทียนเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่หลอดไฟ อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนที่จะทำการปิดถ้วยนะคะ หรือว่าร้อยคริสตัลนะคะ ให้ช่างทำการ test หลอดไฟก่อนนะคะ ถ้าจ้ำไฟเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ถ้า test แล้วนะคะ ไฟไม่ติดหรือว่ามีดวงไหนดวงหนึ่งไม่ติดอะไรเงี้ย แสดงว่าสายไฟอาจจะไม่แน่นดีนะคะ ต้องรื้อประกอบใหม่เนาะ แต่ถ้าติดครบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราถึงจะปิดปิดถ้วยนะคะ แล้วก็ร้อยคริสตัลนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าเราร้อยคริสตัลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ แล้วเรามาปิดถ้วยอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเกิดไฟเราไม่ติดนะคะ มันจะรื้องานยากนะคะ อ่ะ เราจะปิดถ้วยนะคะ ของโคมชั้นแรกนะคะ ก็แค่ใส่ลงไปนะคะ สวมน็อตลงไปแล้วก็ทำการหมุนให้แน่นแค่นั้นเองนะคะ ส่วนถ้วยตัวล่างนะคะ พอต่อหลอดไฟเสร็จเอ้ยต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัวบนได้เลยนะคะ ก็จะปิดในลักษณะเดียวกันนะคะ หมุนเข้าเดี๋ยวแนะนำตำแหน่งคริสตัลนะคะ ตำแหน่งคริสตัลนะคะ ตัวนี้คือตำแหน่ง บี หนึ่ง นะคะ บี หนึ่ง นะคะ สามารถเริ่มร้อยจากตัวนี้ได้เลย แล้วตัวนี้คือตำแหน่ง B นะคะ ตำแหน่ง B นะคะ ส่วนโซ่เส้นนี้ตรงฐานที่สองนี่คือตำแหน่ง ซี หนึ่ง นะคะ ซี หนึ่ง แล้วก็คริสตัลเดี่ยวนี่คือตำแหน่ง C นะคะ ขยับลงมาอีกจะเป็นตำแหน่ง D นะคะ ตำแหน่ง D จะร้อยจากขานี้มาขานี้นะคะ แล้วก็ขยับลงมาอีกขั้นหนึ่งจะเป็นตำแหน่ง E นะคะ เนี่ยค่ะ ตำแหน่ง E ก็ร้อยจากข้องขาได้เลยนะคะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดเล็กนะคะ เม็ดเล็กนี่จะเป็นตำแหน่ง A นะคะ ให้ร้อยทั้งหมดเลยทุกจานเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ตำแหน่ง เอฟ หนึ่ง นะคะ เอฟ หนึ่ง คือตำแหน่งนี้นะคะ คือตำแหน่ง เอฟ หนึ่ง แล้วก็ตำแหน่ง F นะคะ ตำแหน่ง F ก็คือจะร้อยจากหน้าจานลงมานะคะ ส่วนบันไดด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเริ่มจากตำแหน่ง E นะคะ E ขยับเข้าไป H นะคะ I J K L M นะคะ ตามตามนี้เลยนะคะ ใส่ตำแหน่งตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ระหว่างขาโคขาโคมนะคะที่ เป็นช่องว่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นสร้อยแบบนี้นะคะ จะเริ่มจากตำแหน่ง จี หนึ่ง นะคะ จี หนึ่ง เอช หนึ่ง แล้วก็ ไอ หนึ่ง เจ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ เค หนึ่ง เข้าไปตามนี้ได้เลยนะคะ หลังจากเราร้อยคริสตัลครบทุกตำแหน่งแล้วนะคะ ก็จะได้ chandelier ในลักษณะนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ คริสตัลแต่ละตำแหน่งนะคะ เขาจะมีตำแหน่งบอกในคู่มืออยู่นะคะ สามารถดูจากคู่มือได้เลยนะคะว่า ตำแหน่ง A B C D คือตรงไหนอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดูจากตรงนี้ได้เลย